มาดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่อง 5 ความงามที่ผู้หญิงพลาดบ่อย บางทีอาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ
ค่ะ
ที่พลาดทั้ง 5 ข้อ
อ่า
หรือว่าพลาด1ใน 5 ข้อก็ตามนะคะเขาบอกเลยบอกว่าทุกอย่างพลาดกันได้
ค่ะ
ยกเว้น 5 ข้อนี้
อ่า
อืม
ข้อที่ 1 ก็คือพลาดไม่ใช้ครีมบำรุง
อ่า
โอ้ไม่ได้เลยนะ
ผู้หญิงบางคนไม่ใช้นะ
โอ
ค่ะ
เพราะคิด้ว่าโอ้โหหน้าแบบว่าดีอยู่แล้วไม่อยากจะทาอะไรให้มันเหนียวเหนอะหนะแต่ว่าเขาบอกว่าผู้หญิงพวกนี้พลาดทีเดียวค่ะ ที่ปฏิเสธครีมบำรุง
อืม
แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ
ค่ะ
เพราะเขาบอกนั่นคือการป้องกันผิวหน้าที่ดีที่สุดในระยะยาวนะ
อืม
ครีมที่เลือกใช้ไม่ต้องไปหาที่อะไรมันผสมสารสกัดราคาแพงนะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าให้เติมน้ำให้ผิว แล้วตามด้วยการป้องกันแสงแดดในทุกๆ ครั้งที่ออกจากบ้านก็พอ อันนี้จะช่วยยืดอายุของผิว แล้วก็ยังป้องกันริ้วรอยฝ้ากับกระได้ดีด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
หรือ 2 อันนี้สำคัญทีเดียวตามกระแส
ค่ะ
อืม
คำว่าตามกระแสคือบางทีมีครีมอะไรใหม่ๆ หรือผลิตภัณฑ์หรือ product ใหม่ๆออกมา เราก็จะต้องไปหามาเป็นเจ้าของแ
มาใ
ค่ะ
ต่ปรากฏว่าพอใช้ปุ๊บ
ช้ อืม
มันไม่เข้ากับเรา
โอ
แพ้นะแพ้นะ
้
แพ้บ้างมันไปบ้าง หรือใช้ไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดสิวขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็มีคำบอกเล่ามาบอกอีกบอกว่าผลิตภัณฑ์ความงามบางตัวเนี่ยนะมันไม่เหมาะกับสภาพผิว หรือมีราคาแพงเกินจริง แต่ทีนี้เราสามารถมองหาอะไรที่ใกล้เคียงได้ หรือถ้าคุณใช้อะไรแล้วมันดีกับคุณดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปสรรหาอะไรมามากมาย
เนาะ
เพราะจริงๆมันไม่ได้ถูกกับผิวของเราทุกคนเสมอไป
จริงจริง
ค่ะ
ไม่พี่ปุ้ยเราเคยได้ยินแบบว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ยจะแนะนำกันเหมือนเราเวลาเราใช้ยาสระผม
อ่า
มักจะมีคนบอกว่าใช้สัก 3 เดือนแล้วต้องเปลี่ยนนะ
ใช้นี้สิดี อ่า
เดี๋ยวผมมันจะเหมือนกระด้างหรือหน้าก็เหมือนกันคือใช้ครีมบำรุงไปสักอันเนี้ยสักปีหนึ่งหรือ6 เดือนต้องเปลี่ยนยี่ห้อ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เหมือนกับปรับสภาพใหม่คือเราก็ได้ยินมาเยอะนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงแล้วมันควรจะเปลี่ยนหรือมันควรจะใช้แบบที่เราเคยใช้แล้วมันถูกกับหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มีตัวที่ใช้อยู่
อ่า
2-3 ตัวสิที่สลับสับเปลี่ยนกันไปได้
อ่า
แต่เราก็ต้องดูพิสูจน์ดูว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเราใช่
เหมาะกับเรา
อย่างเราอยู่ในประเทศเมืองร้อนเนี่ยบางทีไปใช้ครีมอะไรที่มันมีความหนาแน่นของเนื้อครีมมากๆ
ค่ะ
มันก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าบางทีคนเราบางทีดูผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วไม่ดูอายุ
อืม
ไม่ใช่อายุเรานะอายุผลิตภัณฑ์ <laughs> บางทีอาจจะเกิดจากความ
ค่ะ เออ
จ้ะ
จริงนะ
เสียดายฮะ
เดี๋ยวนะน้องก็เข้าใจว่าอายุผลิตภัณฑ์แหละ
อายุผลิตภัณฑ์
แต่พี่คิดถึงอายุตัวเองเลยกังวลใช่ไหม
ถูกนะ คือเขาบอกว่าเกิดจากความเสียดายและความละเลยหรือการไม่รู้
ค่ะ
สิ่ง
อ่า
ค่ะ
สำคัญสิ่งเดียวที่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ความงามก็คืออายุมัน
อ่
โอ้
ใช้ตามอายุของมันสังเกตได้ง่ายจากข้างขวดนะคะจะบอกเลยบอกว่า
า
มันจะใช้ได้ภายในเต็มประสิทธิภาพในประมาณปีหนึ่งแล้วเขาบอกเลยบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติเนี่ยจะมีอายุสั้นกว่า
อืม ค่ะ อ
อืมื
ม
คือจะมีอายุเพียงแค่2 ปี
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะที่ใส่ในกระปุกหรือขวดนะคะหรือ
อ๋อเหรอเหรอ ค่ะค่ะ เหมือนยี่ห้ออริจินอย่างเงี้ย
อะไร
อืมก็จะประมาณนั้นดูอายุ
แต่ดูอายุข้างขวดของเขา คือบางอย่างก็คือชอบแพ็กเกจแต่ซื้อมาไม่ได้ใช้ก็มีบางคนก็ชอบว่าแพ็กเกจสวยงามจะซื้อมาโอ้มันไม่ได้ใช้ความต้องการจริง
ไม่ใช่ อืม
ๆ ไม่มีเสียดายสตางค์ไปเปล่าๆนะคะอีกอย่างก็คือลืมนึกถึงผลกระทบ บางทีไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจของมัน หรือว่าจะเป็นเนื้อครีมของมัน มันไปกระทบกับเรื่องของภาวะโลกร้อน
อ่า
เขาก็ฝากมาเตือนด้วยว่าอันเนี้ยจำเป็นนะคะบางทีก็ใช้วัสดุที่ฟุ่มเฟือยบ้างราคาแพงบ้างก็ดูไปให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวันของเราก็แล้วกันค่ะ
อ๋อ
เอา 5 ข้อนี้อย่าให้พลาดก็พอแล้ว
ค่ะ อ๋อ อ้าวอ้าว
บางคนเสียน้อยเสียยากนะ เสียมากเสียง่ายนะ เสียดายอุ้ยซื้อมาแพงใช้อุ้ยใช้ต่อไปหมดอายุแล้ว
อืม
ใช
นะ ต้องไป่เสียค่ารักษาหน้าเพิ่มอีกนะ
ใช่
โอ้ยอย่า sensitive
ค่ะ
เรื่องของผู้หญิงรับรองว่าคุณอยากรู้